กิ๋นข้าวผัดหมูสับตวยกั๋นเจ้า เสร็จแล้วนะเจ้า อุ่นๆ ฮ้อนๆ เลย เหมาะขนาดเลย มา มากิ๋นตวยกั๋นมา กิ๋นข้าวแลงกั๋นหรือยังเจ้า มันแบบกึ๊ดหยังบ่ออกเลยเจ้า แลงนี่นะ แล้วก็ขี้คร้านไปกาดนะเจ้า มีอะหยังในตู้ก็เอามาเยียะกิ๋นนะเจ้า ก็เดี๋ยวรอวันพูกก่อน วันพูกจะไปซื้อของตวย แล้วก็จะไปกาดตวยนะเจ้า ของในตู้เย็นก็หมดละ โอ้ มีหยังก็กิ๋นนั่นนะเจ้า อร่อย ข้าวผัดธรรมดาธรรมดานะเจ้า ใส่ไข่สองแอ่นเจ้า ใส่หมูสับตวย ผักในตู้เย็นก็มีกับมะเขือส้มเจ้า แล้วก็ใส่พริกเนี่ยสองหน่วยเจ้า ก็อี้ก็ลำนะเจ้า อืม อร่อย บ่ได้กิ๋นเมินละ อืม วันนี้กิ๋นไข่ได้สามแก่นนะกะ เจ้าวันนี้กิ๋นไข่ต้มแก่นนึ่ง แมลงผัดใส่ข้าวสองแก่น อืม วันนี้กิ๋นไข่สามแก่นนะ เก่งขนาดเลย เป๋นไข่ต้มนี่กิ๋นบ่ได้แค่เนี่ย ไข่ แต่ต้องกิ๋นไข่ทุกวันนะเจ้า ไข่มีประโยชน์ อ๋อ ฮ้อนเจ้า ฮู้จะว่าจะใด ฝนบ่ตกสักเตื้อ พอปี๋ต๋อนเนี้ย จ๊อกผม <laughs> สระผมไดร์ผมเป่าผมจ้าดดีนะเจ้า ก็จ๊อกไว้จะเก่าเจ้า ฮ้อนเจ้า เครื่องประดงประดับบ่เอาหยังสักอย่างนะเจ้า ฮ้อนเป๋นหื่นเจ้า บ่ไหวเลย อากาศฮ้อนขนาดนี้ ใจ๋บ่ดีเจ้า กิ๋นข้าวก็บ่ลำ มาเต๊ยหน้าตลกก็ บ่เกยกึ๊ดเลยว่าตั๋วเองจะ จะกิ๋นข้าวบ่ลำหรือว่าเบื่ออาหาร แปลกประหลาดมากๆ เลย แต่อากาศมันฮ้อนฮ้อนเจ้า กิ๋นกับน้ำนะเจ้า เจ้าเนาะ ตกใจ๋ตั๋วเก่าขนาดเลย นะเจ้า วันนึ่งอะ กิ๋นเป๋นสี่ห้าเนี่ย กระติบน่ะ จริงๆ กิ๋นเยอะมาก ก่อนจะนอนก็กิ๋นมาอยู่นั่นนะเจ้า กิ๋นข้าวบ่ลำ น้ำเต็มท้องเต็มหมดเลยเจ้า ฮ้อนเจ้า แต่ปี้ก็กิ๋นข้าวกู้มื้อเจ้า กั้นใจ๋กิ๋นเอา บ่ได้เป๋นหยังนะ สบายดี แต่กิ๋นข้าวบ่ลำเพราะอากาศฮ้อนเจ้า เนี่ยเบื่ออาหาร พยายามกิ๋นข้าวเจ้า อายุนักแล้ว ต้องกิ๋น อยากก็กิ๋น บ่อยากก็กิ๋น ต้องกิ๋นอะ อดทนเนาะ <laughs> ต้องฝืนตัวเองหน่อยนะเจ้า เดี๋ยวจะบ่สบายเอานะเจ้า <laughs> อากาศร้อนแบบนี้ก็บ่ได้กินน้ำแข็งเยอะเกินหรือว่าบ่ได้กินไอติมเยอะเกินนะเจ้า บ่ดีกับสุขภาพนะเจ้า <laughs> แต่น้ำเย็นนี่กินอยู่แต่บ่ได้กินเย็นจัดไปเลยเจ้า บ่กินมาได้ละบ่สดชื่นมันเหมือนกินน้ำแล้วกินบ่อิ่มนะเจ้า กินน้ำอุ่นกินบ่อิ่มเนาะ บ่สดชื่น อร่อยเจ้าข้าวผัดหมูหมูสับ คำแรกว่า อยากข้ามถนนไปโลตัส ไปซื้อปลาแซลมอนมาทำข้าวยำหรือบ่อั้นก็ไปพอปลาหมึกมาผัดใส่ข้าว ขี้คร้านเจ้า อืม เอาเป็นก๋วยเตี๋ยวนะพี่จะกินข้าวแล้วนะ ถ้าสองอย่างสามอย่างพักแล้วนะ อย่างซื้อนั่นซื้อนี่มากินเอาอย่างสักอย่างแล้วมันเดี๋ยวเจ้า เออหนักไปนะ ใกล้จะนอนนะปีจะอาบน้ำนะ มันจะได้เย็นเจ้า อาบน้ำ วอร์มแอร์ไว้ก่อน แล้วก็อาบน้ำแล้วก็นอน มัก ค่าไฟกระปุ่งขนาดเจ้าสุดยอด การฮ้อน เปิดแอร์ก็นอนบ่ได้เจ้าฮ้อน ฟืนก็ขึ้น <laughs> จมจมนะเจ้ากินตัวกระจมตัวพอละ เกินจานละนี่ขนาดกินข้าวมาแล้วนะเนี่ยกินเอากินเอา <laughs> อร่อยเจ้า มากเลยนะเจ้า ก็อย่างบอกลองผัดข้าวกันนะเจ้า มีใคร มีกุนเชียงปลาหมึกฮอทดอกหมูไก่อะไรอย่างก็ได้เจ้า เอาผัดใส่ได้หมดเลย มีผักกับผัดใส่ผักเลยนะเจ้าแกลงแครอทนะเจ้า ปีแบบนี้นะเจ้าจะอะไรก็ลองแยกกินกันนะเจ้าอร่อยอยู่เจ้าเมื่อนั่งกินกรอบล้ำอยู่นะเจ้ายังได้ปีเขาถึงเข้ากันนะ ไม่ได้ลืมหาอย่างล้ำกินกันนะเจ้าก็เดี๋ยวป้ากันทำไมเนาะ